เมื่อไฟสงคราม Horus Heresy จบลง Imperium of Man ก็สูญเสียประชากรไปมากกว่า สองจุดสาม ล้านล้านคนไปกับสงครามในครั้งนี้ นอกจากนั้นยังมีดวงดาวอีกนับไม่ถ้วนที่ถูกทำลายไปในระหว่างสงคราม และที่ปฏิเสธไม่ได้คือ Imperium of Man สูญเสียบุคคลสำคัญไป ไม่ว่าจะเป็น Malcador the Hero หรือ Emperor of Mankind และ Primarch คนอื่นๆในระหว่างสงคราม ในตอนนั้น Primarch โรเบเต้ กาลิมานแห่ง Ultramarine ได้รวบรวมเหล่าผู้ภักดีที่ยังเหลือรอดเข้ามาใน Legion ของตนเอง ก่อนที่กระจายพวกเขาไปตามมุมต่างๆของจักรวาล เพื่อซื้อเวลาให้ Legion อื่นๆ สามารถฟื้นตัวและสร้างอาวุธเพื่อต่อสู้กับเหล่า Chaos Space Marine ที่เหลือได้ แม้ว่าจะมี Traitor Legion บาง Legion หนีกลับมาใน Eye of Terror แล้ว แต่ก็ยังมีบาง Legion ที่ยังอยู่ในมิติความเป็นจริง เช่น Iron Warrior ที่ยังคงปักหลักอยู่ตามดวงดาวที่พวกเขายึดได้ในระหว่างสงคราม หรือ Night Lord Legion ที่ยังคงกวาดล้างไล่ฆ่าผู้คนตามขอบชายแดนของ Imperium ในภายหลัง Iron Warrior ก็ได้ถูกขับไล่ออกไป และ Primarch คอนราดเคิร์ตแห่ง Night Lord ก็ถูกลอบสังหาร ในขณะเดียวกันหลังกาลิมานกลับมา และเขาได้สังหาร Primarch อัลฟารัสแห่ง Alpha Legion บนดาวเอสลาโด กองกำลังของเหล่า Traitor Legion ทั้งหมดถูกขับไล่กลับไปที่ Eye of Terror หลังการรบอันยาวนานของการขับไล่ฝ่ายทรยศออกไปจาก Imperium Primarch โรเบเต้กาลิมานก็ได้กลับมายัง Imperium เพื่อฟื้นฟูจักรวรรดิแห่งมวลมนุษยชาติให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง กาลิมานได้แยก Imperium Navy ออกจาก Imperial Guard เพื่อลดอำนาจทางการทหารลง และเพื่อป้องกันการก่อกบฏซ้ำรอย จากนั้นเขาก็ได้นำสิ่งที่เมาคาดอริเริ่มไว้กลับมาดำเนินการให้สำเร็จ นั่นคือการก่อตั้ง The Imperium Inquisition เพื่อให้พวกเขารับหน้าที่ปกป้องความลับของ Chaos ไม่ให้มันกระจายออกไปจนกลายเป็นสงครามก่อกบฏครั้งใหม่ จากนั้นก็ได้มีการก่อตั้ง Grey Knight Space Marine Chapter เพื่อรับหน้าที่ในการต่อสู้กับเหล่า Chaos Daemon และปกป้องความลับของ Chaos ไม่ให้มีมนุษย์รู้ถึงตัวตนของ Chaos จากการปฏิรูปทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Imperium กาลิมานเป็นผู้กระทำด้วยความที่กาลิมานนั้นเป็นรัฐบุรุษ ดังนั้นเขาจึงต้องทำให้ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไม่ประสบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และเขามองว่าการที่ Legion ทั้ง เก้า สามารถก่อกบฏได้นั้น เป็นเพราะ Space Marine ที่มีจำนวนมากเกินไป ดังนั้น เจ็ด ปีให้หลังสงคราม Horus Heresy Primarch โรเบเต้กาลิมานก็ได้บัญญัติ Codex Astartes ขึ้นมา เพื่อเป็นกฎข้อบังคับที่จะลดทอนอำนาจของ Space Marine แต่ละ Legion ลง เพื่อป้องกันการก่อกบฏ โดยกฎของ Codex นั้นได้บัญญัติไว้ว่า Space Marine นั้นจะมีเพียงในแค่ หนึ่งพัน ตนต่อหนึ่ง chapter เท่านั้น ซึ่งนั่นก็ได้เปลี่ยน Legion Astartes ให้กลายเป็น Adeptus Astartes แบบในปัจจุบัน แต่ก็มี Primarch บางคนที่ไม่เห็นด้วย เช่น โรโคดอน วอลแคน และลีเมนรุส ที่ไม่ต้องการให้ Legion ของพวกเขาต้องแตกออกเป็น chapter แต่พวกเขาเองก็ต้องยอมรับ Codex เมื่อ Codex ของกาลิมานนั้นมีจาฮาไตคานและเหล่าขุนนางชนชั้นสูงแห่งเทอร่ามาสนับสนุนแนวคิดดังกล่าว จนทำให้ Codex Astartes ของกาลิมานกลายเป็นกฎข้อบังคับใช้ในอิมพีเรียม และในเวลาไม่นาน Codex Astartes ของกาลิมานก็ได้กลายเป็นหนังสือสำคัญที่เหล่าอัลตรามารีนและเหล่าผู้สืบทอดมากมายยกย่องให้เป็นกระดูกสันหลังของ Adeptus Astartes ที่เหล่า Space Marine Chapter ต่างนำกฎเหล่านั้นมาใช้ แต่ก็ยังมีบาง chapter ที่ถึงแม้พวกเขาจะนำกฎของ Codex มาใช้ แต่ก็ไม่ได้ยึดมั่นใน Codex มากนัก เช่น Dark Angel Blood Angel และ Space Wolf ที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวคิดของกาลิมาน ดังนั้นถึงแม้พวกเขาจะนำกฎของ Codex มาใช้ แต่ก็ไม่ได้ยึดมั่นในกฎของ Codex มากนักเท่ากับ chapter อื่นๆในอิมพีเรียม และตั้งแต่การปฏิรูปอิมพีเรียมของไพรมาร์คโรเบเต้กาลิมานจนถึงปัจจุบัน ก็ผ่านมาเกือบ หนึ่งหมื่น ปีเข้าไปแล้ว มนุษยชาติเองก็ยังคงต้องดิ้นรนในจักรวาลอันโหดร้ายแห่งนี้ต่อไป และประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติจะเป็นอย่างไร ฝากติดตามกันได้ต่อใน มหาสงคราม Indominus Crusade ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library หรือแม้แต่สี Citadel และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame นะครับ